นี้เรากำลังหาร้านกินข้าวอยู่
มันน่าจะมีนะคะทุกคนข้างหน้า
ฮะ
แต่เราเดินไปเรื่อย
เฮ้ยมันมีทางเลี้ยวทางนู้นด้วยคุณ
ผักหวานเก็บเดี๋ยวนี้เลยมาให้น้องถือทำไมอ่ะ เก็บไป
ไปทางนู้นหรือเลี้ยวซ้ายหรือไปไง ตรงไหมตรงทางนู้นไม่ค่อยมีอะไร ขนมญี่ปุ่นอะไรอ่ะ เนื้อนุ่ม คืออะไรอ่ะมันอ่ะอยู่ เฮ้ยลูกชกสามสิบปีมีหนเดียว ลองไหม อะไรแปลกๆอ่ะชอบกิน
ๆอ่ะฮะ
ไม่ใช่มันตกใจ
มา
อ้อมา ใช่แล้ว ลูกชุบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองชิมกัน
คืออะไรไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน อ้วนสั่งดิ เขาบอกว่าชีวิตนี้คุณอาจหากินได้แค่ครั้งเดียว
เหมือนลูกจากปะไม่ใช่เนาะ
แหม ลูกชุบนะครับ
ลูกชกไหมคะ เป็นผลไม้ป่าต้นหนึ่งสามสิบปีออกลูกแค่ครั้งเดียวจ้า เป็นลูกอย่างเงี้ยว่า
ลูกชกไหมคะ
โทษครับ นะครับ ลูกชุบนะครับเรามาลองกิน อ้วนจะลองดิ
ฮะ
ลอง
เดี๋ยวเก็บตังค์กับนางแป๊บนึงนะ
นี่มันเป็นหน้าตาอย่างนี้
นี่นะ จอดก่อน ได้ถ่ายพวงมันมา
ชิมนะ เป็นไง
อืม
เปรี้ยวเหรอ
อร่อย หอม
หอม
อืม หอมมากอืมวัน
ลองชิมดิ อืม อร่อย
มันหอมอ่ะอ้วน
ฮะ
อืม โอเค Morning
ฮะ
มัน afternoon แล้วไหม ได้ยิน morning มั้ยจ๊ะ
ป้าแกบอกว่า <laughs> ป้าบอกจะบอกฝรั่งให้นั่งลง So good. Hey you.
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ฮะ เดี๋ยวกลับมาเพื่อน
ไม่กลับมาเดี๋ยว
อือฮึ เขาซื้ออันนี้ไปฝากป๊าป๊าดีกว่า
อ่ะฮะ สวยนะอ้วน
เดี๋ยววันหลัง
พรุ่งนี้
เราอยู่ตั้งหลายวัน อยู่ข้าวเปียกใช่ แล้ว ข้าวเปียกก็คือก๋วยจั๊บ
อืมปัง
เฮ้ยร้านนี้คนเยอะมากเลย
เดี๋ยวเรากลับมา เดินก่อน
ร้านนี้คนเยอะมากเลยครับ ชื่อร้านเอ่อ สมอิ่มอร่อยสมใจ เดี๋ยวเรากลับมาครับ
ห้องโถ
ใช่ ฮะ
ห้องโถ
แต่มันน่ากินอะ
อ่ะฮะ
เอาไหมซื้ออันหนึ่ง
นะคะ
ฮะ
ห้องโถ
ดังปะ ตังอยู่กับม้าเหรอ อ๋อตังกับป๊า
เดี๋ยวเขา เขาเขาไม่ต้อง
ถนนเส้นนี้เราไม่รู้ว่า <laughs> ยาวแค่ไหน เพราะเรามาครั้งแรกเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะหมายตาไปทีละอย่างทีละอย่างว่าเราจะต้องซื้ออะไรบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมจีนสีขาวของบ้านเราปกติ แต่แบบสีเส้นอย่างเงี้ยไม่มี
ไปลองเด็กอะ
ฮะ
เดี๋ยวไปกินข้างหน้าข้างหน้า
อู้คนเยอะมากเลยนะครับ ได้ของกินว่าจะกินอะไรรู้ยัง
รู้แล้วอยู่ใน member หมดแล้ว
กินอะไร
รู้แล้วอยู่ใน member หมดแล้ว
กินอะไร รู้แล้ว อยู่ใน member หมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยเดินกลับมา รู้แล้วอยู่ใน member หมดแล้ว
กินอะไร Health Station นะครับ
อ๋อ
Health Station
น้ำมันอร่อยมากเลยกินน้ำมันไหม
ซุปจักรพรรดิ เป็นร้านเอ่อคล้ายๆสไตล์ซุป ก็มีคนอยู่นะ น่าสนใจ อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ Riverville เป็นร้านนมปะ
มันเบเกอรี่อะไร
อันนี้โรงแรมไดเฮง อันนี้ซึ่งเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ตัวเขียว การตกแต่ง รอบๆนี้ ก็จะเป็นสไตล์แบบเก่าๆเนาะ เหมือนรักษาความความเก่า เฮ้ยยูเป็นร้านอาหารทางนู้นด้วยนะ โอเค